ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้คำขวัญวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมพลังไทย หยุดภัยยาเสพติด วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยได้มุ่งมั่นรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเพื่อแสดงเจตนารมณ์และพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภายใต้กรอบแนวคิดของการรวมพลังไทย หยุดภัยยาเสพติด นำไปสู่จุดมุ่งหมาย สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้า นายภูริช ผ่องแผ้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังกะทะ เป็นผู้แทนของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ของภาคประชาชน จังหวัดชัยภูมิ ขอประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด และขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอจงรักภักดีต่อชาติ
ขอจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
จะร่วมทำความดี
จะร่วมทำความดี
เสียสละ
เสียสละ
ทุ่มเทกำลังกาย
ทุ่มเทกำลังกาย
กำลังใจ
กำลังใจ
และสติปัญญา
และสติปัญญา
อย่างสุดกำลังเพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน
อย่างสุดกำลังเพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน
ประพฤติตนเป็นคนดี
ประพฤติตนเป็นคนดี
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ไม่ผลิต
ไม่ผลิต
ไม่ค้า
ไม่ค้า
ไม่เสพ
ไม่เสพ
หรือให้การสนับสนุน
หรือให้การสนับสนุน
ขอร่วมเป็นพลังในการต่อต้านยาเสพติด
ขอร่วมเป็นพลังในการต่อต้านยาเสพติด
เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว
เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว
ชุมชน
ชุมชน
และสังคม
และสังคม
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
เพื่อสังคมและประเทศชาติปลอดภัย
เพื่อสังคมและประเทศชาติปลอดภัย
จากยาเสพติดอย่างยั่งยืน
จากยาเสพติดอย่างยั่งยืน